นี่ มันก็จะซีดซีดเนาะ
ให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป
มันไม่มีใบไม้เป็นสีเขียว
สิไปใส่ก็ใส่หัวไปเบิดเวลาแล้ว อย่าอ่อนอัวหลายแฟนใหม่สิเข้าใจพี่
อย่าอุ่นอัวหลายแฟนไม่สิเข้าใจ มันดุกดิกดุกดิก โอ้
เป็นแฟนเก่ายังบ่ได้ เจ้าบ่เต็มใจ
มันเป็นเพราะว่าเราซูมหรือเปล่าวะโอ้ยหนอ
ย้านเขาฮู้ ว่าเฮานั้นเคยฮักกัน
นี่
ให้อ้ายลืมสาว่าซั่น
สาวะ
เทื่อสุดท้ายที่เฮาสิเจอกันบ่จำเป็น
ขับตามลิมิต
ก็บ่ต้องมาเสนอหน้า
ใบไม้มันไม่เขียวไง มันเลยเป็นแบบว่า
สิให้อ้ายอยู่ในฐานะหยัง
ปัดกระจกให้แม่หน่อยสิ
เอ่ยปากถามน้องลา ได้ฟังคำตอบทั้งน้ำตา
เป็นน้ำแข็งเลย เอ้า
เมื่อเจ้าบอกว่า
หญิงทำไมมันไม่ออก แต่ไม่ต้องใส่น้ำมาปัดดิ
มีสิ่งเดียวที่พอเป็นได
แม่
้
อยู่ตรงน้ำพอดีเลย
ให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป
อุ้ยหนูขับรถอยู่
เกี่ยวอะไร
สิไปใส่ก็ใส่หัวไปเบิดเวลาแล้
แม่หนูมองไม่เห็นนะแม่
ว อย่าอ่อนอัวหลายแฟนใหม่สิเข้าใจพี่
มาปัดเล่น
เอา
ขับรถอยู่
ให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป
<laughs> ทำไมมันเป็น น้ำอยู่ตรงกล้องพอดีเลยอ่ะ
ที่ผ่านมาคำว่าน้องฮักอ้ายหลายตัวกันได้แค่
ปิดละ
น้ำแข็งเหรอ
สวัสดีค่ะ มันไม่ใช่น้ำแข็งมันน้ำไอ้นี่นี่
ปัดอีกรอบ
นั่น
ไหน
นั่น ไม่ต้องใส่น้ำ
อุ้ยมันจะไปหารถเขาแล้วเนี่ย
อย่าบ่นเลย ดู อย่าบ่นสิ เออ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวแดงเสร็จธุระแล้วกำลังจะกลับบ้านกันนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ
แม่รถมา
สิให้อ้ายอยู่ในฐานะหยัง
มันยังมี น้ำเยอะจังวะ
เอ่ยปากถามน้องลา ได้ฟังคำตอบทั้งน้ำตา
โอ้
เมื่อเจ้าบอกว่า
60มันจะขับอะไร
มีสิ่งเดียวที่พอเป็นได้
80 90 ขับ
ให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป
ช้าๆวัยรุ่น
สิไปใส่ก็ใส่หัวไป
ใจไว
แบบใจเย็นไม่มีใจวาย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ กล้องไวแดงก็จะกระตุกกระติกกระติกกระดุกกระดุกกระติก
เฮ้ย อุ้ยแมววิ่งอย่างนี้เลยเหรอ
Hello my friend
ถ้าแมววิ่งอย่างนี้ไม่ได้นะ
Hug Hug from Brazil
อยู่ๆแมวมันก็วิ่งข้ามถนนอย่างนี้อ่ะ
ขับขี่ปลอดภัยนะครับขอบคุณค่ะ
ถ้าแมวหนูวิ่งข้ามถนนอย่างนี้อ่ะ
Like and subscribe thank you so much นะคะ thank you so much
ถ้า แมวหนูวิ่งข้ามถนนอย่างนั้นอ่ะ
ไปใส่ก็ใส่หัวไปเบิดเวลาแล้ว อย่า
อย่าอุดหัวลายแฟนเก่า แฟนเก่า แฟนใหม่โอ้
เป็นแค่ คนทั่วไป ที่ผ่านมาคำว่าน้องฮักอ้ายหลายตัวกันได้แค่
บรรยากาศก็จะหนาวเย็นนะคะทุกคนแล้วมันก็จะไม่มี ใบไม้มันไม่มีเนาะ ใบไม้ต้นไม้เขาหลับเขาหนาว
แฟนเก่ายังบ่ให้เป็น
มันก็จะดูซีดๆมันจะดูเหมือนไม่มี
อุ้ย ลืมดูแบตเลย
ก็บอกให้แวะเข้าไอ้คณาวิกเมื่อกี้ก็ไม่ทำมาขึ้นมาคุยกันสัก30 นาทีนะคะทุกคน
อุ้ยแบตจะหมดอ่ะ
ต้องบน
ไม่พูดตอนนี้มันจะให้ส่ง
ก็เจ็บเติบอยู่เด้
ไม่ได้พูดเลย
หัวใจเพไผสิบ่เจ็บ แห่งเป็นคนเก็บน้ำตาบ่ค่อยเก่งบ่ได้เป็นโตเต็งหัวใจเลยเจ๊งบ่เป็นข่าวเอาละว่า น้ำตาย้อนย่อยคือบ่ทาย่อยหลายสะสา ว่าแม่นเพสมปากหัวยานบ่มีน้ำตา มือหน้าสิบ่
You take me
มีไหล
You take me what I'm take you พี่ฮีโร่สุรินทร์สวัสดีค่ะ
ลาบ่ซอย
วิวสวยจัง
ไปบ่ จอด
สวยแต่ม
ฮอดมื้อหนึ่งก็ต้องมาคือจังน้ำถามไผ
ันจะ ต้นไม้มันไม่มีใบเนาะมันเลยแบบดูแบบ
ใจผสมสร้างแล้วก็มีทางมั่งลงได้หัวใจคนแห่งเปลี่ยนง่ายเสื้อบ่ได้หัวใจค
เขาเรียกอะไรอะ ดูแบบซีดๆดูแบบเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก
น เมื่อบ่มีตัวตนคงมีเหตุผลเดียวคือเงินใจ ก็เลยจมน้ำตาไว้ท่าไหลน้อง
โทรศัพท์มันไหลลงเองเลยเฮ้ยมันไม่มี
10 ปีลำเศร้าปีลำบ่ได้ทำหน้าที่ เต็มที่สำมืออกหั ง ก็เลยจมน้ำตาไว้ทาหัวมือเจ็
เฮ้ย
บหนั
อะไรเลยฮีเฮ้ยฮีเฮ้ยอยู่ให้ขับรถนะ
โอ้ ความหักจักสิหามดอกแนวใด บ่ให้น้ำตา
ไอเราก็นั่ง
ต้อง
ตื่นตระหนกตกใจ ตอนนี้เป็นเวลา 16:44 นาทีเนาะ เบาๆ You take me, yes, I take you. I see you, my friend. Thank you so much นะคะ Thank you.
คนพลางซอยอยู่ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงฮอดมือหนึงก็ต้องมาคือจังน้ำดับไฟใจประสงค์สร้างแล้วก็มีทางมางลงได้หัวใจคน
Thank you to everyone.
เฮ้ยแม่แบตอะ
แห่งเปลี่ยนง่ายเสื้อบ่ได้หัวใจค
ถึง
นโต เมื่อบ่มีตัวตนคงมีเหตุผลเดียว
เราก็อย่าเหยียบเร็วเหยียบแล้วก็เบาเหยียบแล้วก็เบาไปเรื่อยๆดิเอาขับสม่ำเสมอดิไม่ถึงก็เข็นเอา
ก็เลยจมน้ำตาไว้ท่าอ้ายน้อมื้อนี้
ไม่เข็นก็เดินกลับ จอด ดูขับ
10 ปีลำเศร้าปีลำบ่ได้ทำหน้าที่
มันไม่มีผลหรอกนะที่จะขับเร็วให้ถึงบ้านเร็วๆมันมีแต่แบตนะมันจะหมดเร็ว
จมน้ำตาไว้
ถ้าขับสม่ำเสมอแบตมันจะหมดแต่มันก็ยัง
นาง
แบตยังอยู่ได้นาน
ความฮักจักสิห้ามดอกแนวใด
ไม่ไฟเลี้ยวอ่ะ
ไม่เปิดไฟใส่มันล่ะ
โอ้หนูไม่รู้หรอก
เปิดไฟสูงใส่มันเลย
ปีลำเศร้าปีลำบ่ได้ทำหน้าที
เตะ ปิ๊บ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 ใส่มันนะ ใส่มันอะไรใส่รถหน้า
ทาง
ตรงนี้สัญญาณมันจะหมุนหน่อยนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเหว
แนวใด
สัญญาณมันก็จะหมุนติ้ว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 
บ่ให้น้ำตา
นะ
ต้อง
พูดไม่ทันขาดคำหมุนเลย อ่ะแล้วบึ้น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  มาอย่าง สัญญาณมาอย่าง มาแล้ว Welcome to Brazil always. I be back. โอเค bye โอเค
โอเค
ก็หนูขับ ให้เขากลัวเนาะไอ้รถจะหมดแบตแต่ยังจะ ขับจี้ตูดเขา ใครจะอยากให้ขับมีแต่นู่นน่ะเขาโทรแจ้งตำรวจ
เพื่อนเอ๋ยกูมีเรื่องจะปรึกษา เรื่องมีอยู่ว่า แฟนเก่ามาขอคืนดี เขาถามว่ากูยังรักเขาไหม จำเรื่องของเขาได้
พี่เมื่อกี้ไวแดงเห็นพี่นางไหมอ่ะพี่นางสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
ไหม แต่กูเสือกลืมไปหมด
พี่พนมไพรสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านไว้แดงเลย
แล้ ว กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาคบกันวันแรกเป็นวันอาทิตย์ แต่กูเลือกคนผิด
พี่นางสบายดีไหมจากพี่ฮีโร่สุรินทร์เนาะ
เขาทำหัวใจ กูพังเพ กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาก็เลิกกันมา9 เดือนละเด้กูจำยังบ่ได้
พี่พนมไพรดูสิมาทำหน้าฮ่า
แหวนคู่ของกูคือแหวนเงิน
ตกใจเลยอะไรอ่ะใช่ไหม
กูจำบ่ได้แล้ววันวาเลนไทน์เคยให้ดอกไม้กุหลาบดอกนั้น
โอ้ บอกว่าไม่ต้องเร็ว
เสื้อคู่ของเฮา เป็นสีชมพูลายดอกไม้ กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาฮักกันจนว่าสิตายแทนได้ มึงเชื่อกูไหม มึงเชื่อกูใช่ไหม กูไม่ได้รักเขา
แม่ครบไหมเนี่ย
โธ่เอ๋ย
น่ะ เอาไปกลับบ้านเลย
ลำบากจังเลยหัวใจ
คูบสิ
กูหลอกเจ้าของ
น้ำมันล่ะ
ไม่เกี่ยวหรอก
บ่ได้
แบตอ่ะ
ไม่เกี่ยว
แววตาของกูมันฟ้อง
เยอะตั้งเยอะ มันเหยื่อตั้งเยอะเห็นไหมพูดไปพูดมา
ทั้งที่รู้ว่าใจก็ยังรักเขา
120ใช่ไหมไม่ 120หรอกค่ะ
ปากแข็งแต่ใจแสนเศร้า
60 80 60 70
บ่กล้าบอกเขา
แต่
ตรงๆกูจำบ่ได้แล้วว่ากู
limit เขานะให้ 60 แต่นางนะ 70 80นะคะ
กับเขาคบกันวันแรกเป็นวันอาทิตย์แต่กูเลือกคนผิด
แล้วตอนนี้ทางมันก็ไม่ใช่ว่าทาง ขับ
เขาทำหัวใจ
ทางมันซิกแซกทางมันขึ้นเขาขึ้นลงเขานางขับเล่นประมาทมาก
กูพังเพ กูจำบ่ได้แล้วว่ากู กับเขาก็เลิกกันมา 9 เดือนละเด้กูจำยังบ่ได้
ออกไปนี่หน้าหงิกหน้างอ
แหวนคู่ของกูคือแหวนเงิน กูจำบ่ได้แล้ววันวาเลนไทน์เคยให้ดอกไม้กุหลาบดอกนั้น
ไม่ได้เท่หรอกนะขับเร็วอ่ะ
เสื้อคู่ของเขา
นางกลัวแบตหมดแล้วก็เหยียบเอาเหยียบูเอาเหยียบเอาไอ้เลิฟไอ้
เป็นสีชมพ ลายดอกไม้ กูจำบ่ได้แล้วว่ากู
เหยียบเอานั่นแหละมัน
กับเขาฮักกันจนว่าสิตายแทนได้
แบตมันยิ่งจะหมดนะ ขับเหยียบสม่ำเสมอมันไม่แบตเหลือเฟือน่ะ
มึงเชื่อกูไหม มึงเชื่อกูได้ไหม กูไม่ได้รักเขา
ปรับคนขับไม่ได้ปรับคนนั่ง คนขับเหยียบ120เลยเน่ อันนี้นี่เดี๋ยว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 จะทุบเลยนะพี่ฮีโร่นี่พี่ฮีโร่สุรินทร์นี่เออ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเราก็อ่านสดังเลยนางได้ใจสิทีเนี้ยอุ้ยเมื่อกี้แกะน่ารักดีว่ะ
เพื่อนเอ๋ย กูมีเรื่องจะปรึกษา
ใกล้ถึงบ้านไวแดงแล้วเด้
เรื่องมีอยู่ว่า
อกี่นาทีล่ะ
แฟนเก่ามาขอคืนด
เพิ่งได้12 นาทีเองเหรอี
ไม่แบตจะหมด
เขาถามว่ากูยังรักเขาไหมจำเรื่องของเขาได้ไหม แต่กูเสือกลืมไปหมด
ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะทุกค้นนี่
แล ว
ถนนหนทาง หญ้าก็ตายหมดแล้วมันหนาวมันเย็น
กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาคบกันวันแรกเป็นวันอาทิตย์แต่กูเลือกคนผิด
มัน -4เนาะ -4 -5นะคะ ทางบ้านไวแดงทางเบเกนไม่รู้เท่าไหร่นะ
เขาทำหัวใจ
ทางฝั่งนี้มันจ
กูพังเพ
ะเป็น บ้านนอกแล้วแต่มันก็
กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขานั้นเลิกกันมา 9 เดือนละเด้กูจำยังบ่ได้
คือว่าหนาวเย็น สุดๆบัสจอดนี้ ไอ้นั่นไปจอดโน่นไป
แหวนคู่ของกูคือแหวนเงิน กูจำบ่ได้แล้ววันวาเลนไทน์เคยให้ดอกไม้กุหลาบดอกนั้นเสื้อคู่ของเฮา เป็นสีชมพูลายดอกไม้
กัน ตม
กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาฮักกันจนว่าสิตายแทนได้มึงเชื่อกูไหม
คันเร่งเลย
มึงเชื่อกูไหม
อะไรวะ พี่สุรินทร์
กูบอกเคยลืมว่ากูกับเขาฮักกันวันแรกเป็นวันอาทิตย์ไม่รู้ว่าใคร
ภาษาอังกฤษกด 1 ภาษาโน้ตกด 2 อันนี้พูดภาษาไอ้นั่นเหรอภาษาทางสุรินทร์ใช่ไหม
ผิด สุดท้ายหัวใจ
ทางสุรินทร์น่ะต้องเป็นไอ้นี่
กูพังเพ
ต้องเป็นพี่สาวไวแดงพี่สาวไวแดงนี่เขาพูดได้นะ
กูบอกเคยลืมว่ากูกับเขาก็เลิกกันมาหลายเดือนละเด้แต่กูนั้นจำได้ แหวนคู่ของกูคือแหวนเงิน กูบอกเคยลืมวันวาเลนไทน์เคยให้ดอกไม้กุหลาบกับเขาเสื้อคู่ของเขา เป็นสีชมพูลายดอกไม้ กูบอกเคยลืมว่ากูกับเขาฮักกันจนว่าที่ตายแทนได้กูเริ่มเข้าใจ กูต้องตัดสินใจ
ประเทศอะไรคะกี่โมงที่นั่น
กูควรกลับไปหาเขา
ประเทศนอร์เวย์นะคะประเทศนอร์เวย์เนาะ ไวแดงอยู่นอร์เวย์นะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา 16:53 นาที
คุณอยากทำให้การโอนเงินกลับบ้านเป็นเรื่องง่าย ด้วย Remitly นี่คือแอปที่
4 โมง
เลมิสลี่
ปลอดภัยรวดเร็ว และใช้งานง่าย
4:53 นาที
ครอบครัวของคุณต้องการความยืดหยุ่น
4โมงเย็น
Remitly พร้อมช่วยคุณ เรามีวิธีดำเนินการส่งมอบที่หลากหลายให้เลือก
คันเร่งก็เหมือน
เงินของคุณจะต้องไปถึงตรงเวลา
ซันไหล ลื่นไหล ตลอดคนเดียว
เรารับประกัน หากไม่เป็นเช่นนั้น เราจะคืนค่าธรรมเนียมให้กับคุณ
จริงอ่ะ จริงนี่
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของผู้คนนับล้านที่ไว้วางใจให้ Remitly โอนเงินกลับบ้าน
ลิมิตลี่โอนเงินกลับบ้านเอาบัญชีมาทุกคน <laughs> ใช่ไหม เขาบอกว่าง่ายสะดวกรวดเร็วทุกคนค่ะได้ยินไหมลิมิตลี่
แต่หนูไม่ใช้นะ หนูไม่ใช้นะ
บัญชีมาไวแดงจัดให้ เข้าแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดรถรีบรีบปิด แบตแม่ไม่รู้เข้ากี่โมงไม่ต้องปิดก็ได้มันเหลือเยอะอยู่
ปิดสิ
ชาร์จแบตอยู่
ฮะ
ไม่ต้องปิด นี่ชาร์จแบตโทรศัพท์ ไม่เข้าแป๊บเดียว
หนูเข้าด้วย
เข้าไปซื้อเบียร์
หนูก็เข้าด้วยหนูซื้อนมนะ นม
เข้าด้วยก็ไม่เป็นไร
ทำโดนัท
โง่ในสายตาเธอ
อุ้ยเพลงเก่ามาก
เบา
กะหูอยู่เด้อว่า
เลยอ่ะ
ๆเธอนอก
เธอนอ
ออกไปก่อนได้ไหมล่ะ
กใจ
ใจ
ออกไปก่อนดิเฮ้ยอย่าพึ่ง
หูเบิ ดว่าเจ้ามีภัย
ใจเย็น
แกล้งโง่ยื้อใจ
นู่นไปจอดที่คันแดงที่นู่น
บ่ให้เจ้า ลา
ไอ้คันนี้คุ้นๆนะ
นู่นคันดำนู่นก็ได้หลังคันดำนู่นน่ะ
เฮ็ดดีนำสุอย่าง
เขาออกปะ
ส่วนน้ำสุอย่างยังมีน้ำตา
เอาสิ เอาใคร
อย่าทำแบบนี้เด้อลาแพงปานหน่วยตาเจ้ายังน
ไม่ต้อง
อกใจ
ดับ
คนขับซิ่งมากจริงๆซิ่งมากไม่ต้องรับ
เมื่อเจ้า สิไป ก็พอเข้าใจ
แม่พูดเองนะว่าไม่ต้องดับ
จ้ะ
เหตุผลอยู่ละ
เอาแม่ชาร์จรถไว้งั้นก็เปิดเพลงไว้
เอาหนูเอาโทรศัพท์ไปนี่แหละ
ได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า
ฟังเพลงลูกทุ่งยุค
ยุคไหน
คนที่น่าลากลายเป็นโต
หิน
ยุคนั่นแหละ
เฮา เมื่อเจ้าไปดีแม่นเจ็บซ้ำใดกลั้นใจทน
ทุกคนเฝ้ารถไว้แดงเด้อเฝ้าแป๊บหนึ่ง 5 นาที10นาที
เอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเว ความหักสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้า เอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้า ใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดี แม่นเจ็บซ้ำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเงา ยินดีนำน้องกับเขา เมื่อเจ้า เอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอ้ายสิกลุ่มหัวใจ ส่ำได้ ผูกแขนส่งเธอ ยินดีนำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอ้ายสิกลุ่ม หัวใจ ส่ำได้ บ่ได้เป็นหิน ที่บ่มีความรู้สึก ทุ่มเทใส่ใจ ลงไปก็ยังบ่ถึงใจ ของเจ้าถ้าเศร้าฮักกันก็จักสิจงเอาไว้เฮ็ดหยังสถานะที่เป็นได้แค่คนขั้นกลางมันเจ็บอีหลี สิ่งดีๆที่เจ้าเคยมีให้กันมื้อนั้นมื้อนี้เทไปให้เขาความเป็นเรามันเริ่มบ่เหลือเชื่อเดิมให้จำเหยียบย่ำด้วยคำว่าบ่แค มันจุกคักแน่ แต่ก็เว้าบ่ได้ ได้แค่ปล่อยผ่านโอ้ ยมันทรมานจนต้องแสดงอาการของหัวใจมันถูกรุกรานจนเป็นแผล บอดเศร้า ที่ทนอยู่ก็ย้อน เจ้ามันหัก คนที่บ่ปากบ่แม่นว่าบ่ฮู้สึก จนต้องแสดงอาการของหัวใจมันเกินต้านทานย้อนว่าแผลมันลึก ที่เก็บทุกอย่างบ่แม่นว่าปึก น้ำตามันไหลมาบ่เศร้ามันอดเอาบ่ไหวแล้ว บ่ได้เป็นหิน ที่บ่มีความรู้สึกเฮ็ดดีน้ำใจลงไปก็ยังบ่ถึงใจ บอกเจ้าถ้าเศร้าฮักกันก็บอกแน่จักหน่อยเป็นหยังสถานะที่เป็นเหลือแค่คนขั้นกลา
โทรศัพท์หมดแล้ว
งมันเจ็บอีหลี สิ่งดีดีที่เจ้าเคยมีให้กันมื้อนั้น มื้อนี้เทไปให้เขา
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ความเป็นเรามันเริ่มบ่เหลือเชื่อเดิมให้จำ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
เหยียบย่ำด้วยคำว่าบอกแค่ มันจุกคักแน่ แต่ก็เว้าบ่ได้ ได้แค่ปล่อยผ่าน โอ้
ไม่ต้องรีบ
ยมันท รมาน จนต้องแสดงอาการของหัวใจมันถูกรุกรานจนเป็นแผล
เดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวใบแดงจะขึ้นไลฟ์
บ่เศร้า ที่ทนอยู่ก็ย้อนฮักเจ้ามันหักคนที่บ่ปากบ่แม่นว่าบ่รู้สึก
ฟังเพลงกันเนาะทุกคน เดี๋ยวจะหาเรื่องขึ
จนต้องแสดงอาการของหัวใจมันเกิดต้านทานย้อนว่าแผลมันลึก
้ นฟังเพลงกัน อันนี้ให้ชมบรรยากาศ
ที่เก็บทุกอย่างบ่แม่นว่าปึก น้ำตามันไหลมาบ่เศร้า
โดยรอบ
เลยต้องแสดงอาการของหัวใจมันถูกรุกรานจนเป็นแผล
ไม่ต้องรีบ
บ่เศร้า ที่ทนอยู่ก็ย้อนฮักเจ้ามันหัก คนที่บ่ปากบ่แม่นว่าบ่รู้สึก เลยต้องแสดงอาการของหัวใจมันเกิดต้านทานย้อนว่าแผลมันลึก ที่เก็บทุกอย่างบ่แม่นว่าปึก น้ำตามันไหลมาบ่เศร้ามันอดเอา
เจอไวแดงอีกประมาณ
บ่ไหวแล้ว ที่เก็บทุกอย่างบ่แม่นว่าปึกน้ำตามันไหลมาบ่เศร้า
ตอนนี้มัน 5 โมงเนาะ 5 โมง อันนี้เป็นน้ำแข็งเห็นไหมนั่นน่ะขอบ ลอกไอ้เขาเรียกอะไรวะ ดูตะวัน พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ตอนนี้5 โมง เดี๋ยวใบแดงจะทำธุระ ทำงานบ้านสักหน่อยก็ประมาณ2 ทุ่มใบแดงขึ้นนะ เดี๋ยวใบแดงจะขึ้นไลฟ์อีก2 ทุ่มนะคะทุกคนค่ะ2 ทุ่มนอร์เวย์เนาะ ถึงบ้านแล้ว ขับรถไม่นิ่มเลยไม่มีฝีมือเลย
อืม
จริงๆ
ว่าหนูขับเอง
ก็จริงๆอ่ะ ดู ในซอยหมู่บ้านขับช้าๆอ่ะ ไปแล้วทุกคนถึงบ้านแล้วใบแดงถึงบ้านแล้วโอเคค่ะนี่อันนี้บ้านใบแดง นี่ ถึงแล้ว ขับอย่างนี้ไม่ให้ขับอีกต่อไปแล้วขับไม่ได้เรื่องเลยขับ
ไม่เชื่อหรอกแม่จะให้หนูขับเหมือนเดิมแหละ
ขับไม่นิ่ม ไม่ให้แล้ว
ไม่ต้องพูดทำพูดไม่จริงหรอก
โอเคทุกคนบ๊ายบายค่ะนอนหลับฝันดีนะคะที่เมืองไทยเนาะทางยุโรปก็เพิ่งประมาณ5 โมง 5 โมงกว่า อันนี้เห็นไหมที่จอดรถใบแดงรกรุงรังไปเลย ไม่ได้ซื้อชั้นมาวาง มีทุกอย่างเลยในนี้น่ะมีเครื่องไม้เครื่องมือ เยอะแยะไปหมด มืดเลย <laughs> ไปแล้ว
มีอะไรไหมกระเป๋าหนู
มีถุง เสื้อ ถุงกางเกง แล้ว อ้าวเมื่อกี้มันไม่รู้เป็นไร โอเค ทุกคนบ๊ายบายไปเร็ว เมื่อกี้มันโทรศัพท์มันร้อน มันเลยบอกว่าอุณหภูมิไอ้นี่โทรศัพท์มัน ร้อนบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายตรงหน้าบ้านตัวเองดีกว่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมาเจอกันใหม่